สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจีนมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันแต่ไม่ได้นึกถึงมันนะครับว่าในช่วงสงครามกลางเมืองของจีนนะครับทำไมกองทัพคอมมิวนิสต์ถึงไม่บุกไปปิดฉากกองทัพของก๊กมินตั๋งที่เกาะไต้หวันในเมื่อตอนนั้นเนี่ยผลของสงครามเนี่ยก็เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าตอนนี้รัฐบาล ROC หรือว่า Republic of China หรือรัฐบาลสาธารณรัฐจีนของก๊กมินตั๋งเนี่ยได้พ่ายแพ้นะครับแล้วก็ต้องถอยร่นจนเสียพื้นที่ทั้งหมดของประเทศและทำให้พรรคคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงเนี่ยนะครับสถาปนาประเทศ People's Republic of China หรือว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาไขคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่สงครามโลกเพิ่งจบใหม่ๆเลยหลังจากที่กองทัพญี่ปุ่นได้ยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยประเทศจีนเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ากลับไปสู่ภาวะสงครามกลางเมืองแบบเต็มรูปแบบนะครับต่างฝ่ายก็ต่างแย่งชิงอำนาจกันไม่ว่าจะเป็นนะครับพวกวอร์ลอร์ดขุนศึกต่างๆเนี่ยก็มีอำนาจปกครองพื้นที่ของตัวเองฝ่ายกองกำลังคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงเนี่ยนะครับด้วยความสนับสนุนจากโซเวียตเนี่ยก็ได้ทำการนะครับต่อสู้กับกองทัพของรัฐบาลก๊กมินตั๋งนะครับก็ได้มีการโอ้โหสู้กันแลกเปลี่ยนพื้นที่กันไปมาด้วยกำลังพลที่มากกว่าและการสนับสนุนเรื่องอาวุธจากทางโซเวียตเนี่ยนะครับทำให้กองทัพคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตุงเนี่ยได้เปรียบนะครับและทำการขับไล่กองทัพของก๊กมินตั๋งเนี่ยถอยร่นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยนะครับในปลายปี 1949 ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า The Great Retreat นะครับหรือว่าการถอนทัพครั้งยิ่งใหญ่ของรัฐบาลก๊กมินตั๋งเนี่ยนะครับไปยังเกาะไต้หวันซึ่งนั่นเนี่ยประกอบไปด้วยทหารและพลเรือนจำนวนหลายล้านคนเรียกได้ว่านะครับทหารก๊กมินตั๋งเนี่ยถึงจะมีจำนวนที่น้อยกว่ากองกำลังปลดแอกของเหมาแต่ก็ยังถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่เพิ่งตั้งมาใหม่ๆของเขาอย่างมากเลยนะครับผมเขาเนี่ยต้องจัดการปิดฉากรัฐบาลของเจียงไคเชกให้ได้นะครับคือก็เรียกได้ว่ากองทัพของเหมาเนี่ยเตรียมพร้อมมากๆเลยที่จะบุกเกาะไต้หวันคือเรียกได้ว่ารบเต็มอัตราศึกทั้งวันทั้งคืนเลยแต่ทำไมแผนการรุกรานเกาะไต้หวันของเหมาเนี่ยมันถึงไม่เกิดขึ้นล่ะครับคำตอบนั้นง่ายๆเลยนะครับผมคือเขาต้องการที่จะทำแต่เขาไม่สามารถทำได้ในเวลานั้นนี่เองด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีปัจจัยอะไรบ้างหนึ่งเลยเนี่ยนะครับมันคือเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเพิ่งตั้งรัฐบาลนะครับการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่เข้าที่นะครับผมกองทัพคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็เรียกได้ว่ายึดจีนแผ่นดินใหญ่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละถูกไหมแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันก็ยังมีขุนศึกอยู่ในจีนเนี่ยจำนวนหลายกลุ่มมากๆและพวกนั้นเนี่ยก็มีกำลังทหารที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับผมถ้าเขาเนี่ยโฟกัสไปแค่การรุกรานเกาะไต้หวันเนี่ยพวก warlord พวกขุนศึกเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นโอกาสแล้วก็ลงมือโจมตีพื้นที่ ของรัฐบาลคอมมิวนิสต์นะครับอันนี้คือเหตุผลที่1ถูกไหมเหตุผลที่2นะครับผมคือพวกเขาเนี่ยไม่มียุทโธปกรณ์ที่สำคัญต่อการยกพลขึ้นบกนั่นเองนะครับยุทโธปกรณ์ที่สำคัญเนี่ยมีอยู่2อย่างนั่นก็คือ1เรือรบนั่นเองนะครับกองกำลัง PLA หรือว่ากองทัพคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่มีกองทัพเรือนะครับไม่มีเรือเป็นของตัวเองสักลำอย่าว่าแต่เรือรบเลยเรือยกพลขึ้นบกยังไม่มีเลยนะครับผมถึงขนาดตอนนั้นเนี่ยเหมาเนี่ยนะครับได้สั่งให้เอาเรือพลเรือนเนี่ยมาทุกลำนะครับผมเพื่อเตรียมตัวใช้ในปฏิบัติการครั้งนี้2นะครับคือเครื่องบินกองทัพอากาศของ PLA ในตอนนั้นเนี่ยนะครับมีแต่เครื่องบินที่ล้าสมัยกว่ากองกำลังของก๊กมินตั๋งเพราะว่ากองกำลังก๊กมินตั๋งเนี่ยได้เครื่องบินส่วนมากเนี่ยนะครับมาจากการสนับสนุนของอเมริกา และเมื่อเครื่องบินของอเมริกาที่เป็นรุ่นใหม่จัดๆเลยเนี่ยมาเจอกับเครื่องบินโซเวียตเก่าๆของกองทัพจีนที่มีอยู่ไม่กี่ลำเนี่ยนั่นก็ทำให้กองกำลัง PLA ของเหมาเนี่ยเสียเปรียบไปถึง2ปัจจัยหลักๆแล้วนะครับถึงจำนวนพลทหารเนี่ยจะมีเยอะกว่าเขาหลายเท่าตัวเนี่ยแต่ถ้าเกิดข้ามไปไม่ได้สักอย่างเนี่ยก็จบถูกไหมครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเหมาเนี่ยก็ได้สั่งนะครับให้กองกำลังส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยนะครับได้ลองทำการยกพลขึ้นบกที่เกาะไต้หวันดูนะครับไม่ใช่การบุกเต็มอัตราศึกแต่เหมือนแบบเพื่อการลองเชิงการป้องกันของพวกก๊กมินตั๋งดูนะครับซึ่งผลของศึกครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหายนะของกองทัพแดงเลยนะครับนั่นเนี่ยจึงทำให้การส่งทหารอัดอัดอัดเข้าไปแบบไม่มีกำลังเสริมทางเรือหรือแม้กระทั่งทางอากาศเนี่ยเป็นความคิดที่แย่นะครับผมทำให้เหมาเนี่ยไม่ได้สั่งให้ปฏิบัติการนี้ไปต่อกับอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆเหตุผลหนึ่งเลยแทบจะตอกฝาโลงแผนการบุกไต้หวันไปเลยเนี่ยคือการแทรกแซงของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผมเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้นำกองเรือเข้ามาในช่องแคบไต้หวันเลยนะครับผมกั้นผ่านระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันแล้วก็ประกาศว่าหากยกพลขึ้นบกบุกไต้หวันเนี่ยก็เท่ากับประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาไปด้วยนะครับซึ่งหากสู้กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความคิดที่แย่มากๆในยุคนั้นเพราะอะไรเพราะอเมริกาเนี่ยนะครับในตอนนั้นเป็นประเทศเดียวที่มีระเบิดนิวเคลียร์พร้อมใช้นะครับผมเพราะโซเวียตเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาช่วงทดลองอยู่ยังไม่พร้อมใช้นะในตอนนั้นนะบวกกับอีกปัจจัยหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือในปี 1950 เนี่ยมันได้เกิดสงครามเกาหลีขึ้นนั่นเองซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสงครามที่สำคัญต่อจีนคอมมิวนิสต์มากๆเลยนะจีนจะเสียเกาหลีเหนือไปไม่ได้เพราะถ้าเกิดเสียเกาหลีเหนือไปเนี่ยก็เท่ากับว่าพวกประเทศฝั่งตะวันตกเนี่ยจะมีนะครับพรมแดนที่ติดกับประเทศจีนโดยตรงเลยอันนี้เนี่ยครับเหมาเนี่ยเห็นความสำคัญมากเลยยกทัพเนี่ยนะครับไปจัดการสงครามเกาหลีก่อนแต่แผนการบุกไต้หวันเนี่ยมันก็ยังอยู่นะครับเพราะการบุกไต้หวันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการรวมชาติไงมันจะได้ complete นะครับสิ่งที่เหมาได้สร้างมาแต่มันติดเรื่องที่สหรัฐมีนิวเคลียร์เนี่ยแหละจะทำยังไงคำตอบก็ง่ายๆนะครับผมเราก็ต้องมีนิวเคลียร์บ้างจีนเนี่ยจึงได้เริ่มพัฒนานะครับอาวุธนิวเคลียร์เป็นของตัวเองและได้ทดสอบเป็นครั้งแรกในประมาณปี 1964 นั่นเองนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างประปรายในแถบน่านน้ำแถวนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการเผชิญหน้ากันแบบสเกลใหญ่แต่อย่างใดมีการยิงปืนใหญ่นะครับยิงจรวดข้ามกันไปข้ามกันมามีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดแต่ก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับหลายร้อยคนจนสุดท้ายเนี่ยนะครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นคือประธานาธิบดีไอเซนฮาวเวอร์เนี่ยก็ออกมานะครับขู่จีนว่าถ้าเกิดยังไม่หยุดเนี่ยอเมริกาเกาหลีใต้ไต้หวันและญี่ปุ่นเนี่ยจะบุกจีนแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นในนิวเคลียร์ของจีนเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบพร้อมนะครับแค่เกือบยังไม่พร้อมเหมาเนี่ยนะครับเลยต้องยอมอเมริกาไปก่อนซึ่งผมก็เชื่อว่าเหมาเนี่ยนะครับถึงจะมีนิวเคลียร์จริงๆเนี่ยก็ไม่กล้าใช้นะครับเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาและเขามีกองเรือเขามีเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยเตรียมพร้อมในการถล่มจีนแผ่นดินใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าจีนเองเนี่ยไม่สามารถเนี่ยนะครับโจมตีอเมริกาได้เพราะว่าประสิทธิภาพของหัวรบนิวเคลียร์ในตอนนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่งถูกคิดค้นแล้วก็ยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการโจมตีอเมริกาแต่อเมริกาเนี่ยพร้อมโจมตีจีนทุกเมื่อเลยทำให้เหมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าไม่กล้าใช้นิวเคลียร์กับไต้หวันหรอกครับอย่างน้อยก็ต้องจนกว่าจีนเนี่ยมีประสิทธิภาพของนิวเคลียร์เนี่ยทัดเทียมกับสหรัฐอเมริกานะครับในตอนนั้นเนี่ยจีนอาจจะมีอำนาจในการต่อรองที่ได้เปรียบมากกว่าแต่ก็คือต้องรอไปก่อนนะครับผมแต่สงสัยจะรอนานไปหน่อยนะครับผมเพราะในปี 1976 เนี่ยเหมาเจ๋อตงนะครับผู้นำของสาธารณรัฐประชาชนจีนประธานของพรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้เสียชีวิตลงไปนะครับผมและผู้ที่มารับตำแหน่งต่อจากเขานั่นก็คือฮั่วกัวเฟิงเขาเนี่ยมีนโยบายในการรวมชาตินะครับที่ค่อนข้างที่จะออกไปในทางสันติวิธีผ่านทางการเจรจามากกว่านะครับแผนในการยกพลขึ้นบกบุกไต้หวันก็เรียกได้ว่าถูกพับเก็บไปเลยนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับแผนนี้จะถูกเปิดนำมาใช้อีกครั้งหรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่เรียกได้ว่าการเมืองปัจจุบันเนี่ยช่องแคบไต้หวันก็เรียกได้ว่าร้อนระอุไม่แพ้กับยุคนั้นเลยนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปเท่านั้นเลยนะครับวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าอ่านออกเสียงผิดเนี่ยผมเจต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ